ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ พระอานนท์พุทธอนุชา ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 16 นางบุญและนางบาป ภรดามีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแสดงถึงพุทธานุภาพอันน่าพิศวงแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่นคือเรื่องนางสุปวาสา โกริยธิดา นางมีครรภ์อยู่ถึง7 ปี และเมื่อจะคลอดบุตรก็ปวดครรภ์อยู่ตั้ง7 วัน ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส นางครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลา แต่เนื่องจากนางมีศรัทธาเลื่อมใสมั่นคงในพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อรู้ว่าชีวิตของตัวอยู่ในระหว่างอันตราย เหมือนศิลาซึ่งแขวนอยู่ด้วยเส้นด้ายเส้นน้อยๆ จึงขอร้องสามีให้ไปเฝ้าพระตถาคตเจ้า และกราบพระมงคลบาท แล้วให้ทูลว่า ข้าแต่พระมหาสมณะ บัดนี้นางสุปวาสาโกริยธิดา มีครรภ์มา7 ปีและปวดครรภ์อยู่7 วันแล้ว นางได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส อันตรายแห่งชีวิตอาจมาถึงนางในไม่ช้า นางระลึกถึงพระผู้มีพระภาค และขอถวายบังคมพระบาทด้วยเสียงเกล้า สามีของนางได้ไปเฝ้าพระพุทธองค์ และกราบทูลให้ทรงทราบตามคำของนางนั้น พระผู้เป็นนาถะของโลกทรงทราบแล้วจึงตรัสว่า ขอนางสุปวาสาโกริยธิดาจงมีความสุข หาโรคมิได้เถิด ทันทีที่พระจอมมุนีตรัสจบลง บุตรของนางก็คลอดได้โดยง่าย เมื่อสามีกลับมาถึงบ้านนางสุปวาสาก็คลอดเรียบร้อยแล้ว ทั้งบุตรและภริยาปลอดภัยเกษมสำราญดี นางและสามีต่างชื่นชมโสมนัสในพระพุทธานุภาพ กล่าวออกมาพร้อมๆกันว่า พระพุทธเจ้ามีพระคุณหาประมาณไม่ได้ พระธรรมมีคุณหาประมาณไม่ได้ และพระสงฆ์มีคุณหาประมาณไม่ได้ วันต่อมานางให้สามีอาราธนาพระพุทธองค์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อรับภัตตาหารเป็นเวลา1 สัปดาห์ ณ เคหะของนาง พอดีเวลานั้นพระพุทธองค์ได้รับอาราธนาของอุบาสกผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นอุปถากของพระมหาโมคคัลลานะไว้เสียแล้ว พระตถาคตจึงให้พระมหาโมคคัลลานะเข้าเฝ้า ทรงเล่าเรื่องให้ฟังและตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ เธอพึงไปยังบ้านของอุบาสกผู้นั้น แล้วกล่าวขอเลื่อนการนิมนต์ของเขาไปสัปดาห์หน้า เขาจะขัดข้องหรือไม่ ถ้าเขาขัดข้องก็จะได้ไม่ต้องรับอาราธนาของนางสุปวาสา อัครสาวกเบื้องซ้ายรับพุทธบัญชาเหนือเศียรเกล้าแล้วไปหาอุบาสกผู้นั้น แล้วบอกเขาตามพุทธบัญชา อุบาสกทราบแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าพระคุณเจ้าจะรับรองหรือเป็นประกันในเหตุสามอย่าง ข้าพเจ้าก็จะยินยอม แต่ถ้าพระคุณเจ้ารับรองไม่ได้ ข้าพเจ้าก็ยินยอมไม่ได้ ดูก่อนอุบาสก เหตุสามประการนั้นมีอะไรบ้าง ข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าท่านจะรับรองได้ว่าโภคทรัพย์จะไม่เสื่อมสิ้นพินาศไปโดยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง นี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้น และประการที่สามคือศรัทธาของข้าพเจ้าจะไม่หมด คงมีอยู่อย่างเดิม ถ้าพระคุณเจ้าสามารถเป็นผู้ประกันเหตุทั้งสามประการนี้ว่าจะไม่เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าภายใน7 วันนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็ยินยอม พระมหาเถระผู้เลิศทางมีฤทธิ์นั่งสงบอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ดูก่อนอุบาสก อาตมาเป็นปาติโภคะประกันให้ท่านได้สองประการ คือขอรับรองว่าโภคทรัพย์ของท่านจะไม่เสื่อม และชีวิตของท่านจะไม่สิ้นไปหรือเป็นอันตรายใดๆ ภายใน7 วันนี้ ส่วนศรัทธาขอให้ท่านรับรองตัวท่านเอง อาตมารับรองให้ไม่ได้ อุบาสกผู้นั้นรับรองศรัทธาของตนและยินยอมเลื่อนการนิมนต์ของตนไปสัปดาห์หน้า พระศาสดามีพระสงฆ์ขีณาสพเป็นบริวาร เสด็จเสวยภัตตาหารณบ้านของนางสุปวาสาเป็นเวลา7 วัน วันหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสถามนางสุปวาสา เธออุ้มครรภ์อยู่7 ปีและปวดครรภ์อยู่7 วัน ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสอย่างนี้แล้ว เธอยังจะปรารถนามีบุตรอีกหรือไม่ ข้าพระองค์ยังปรารถนามีได้อีกถึง7 ครั้งพระเจ้าข้า นางสุปวาสาตอบ พระตถาคตเจ้าทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า สุปวาสาเอ่ย มักจะเป็นอย่างนี้แหละ สิ่งที่ไม่น่ายินดีมักจะปลอมมาในรูปที่น่ายินดี สิ่งที่ไม่น่ารักมักจะมาในรูปแห่งสิ่งที่น่ารัก ความทุกข์มักจะมาในรูปแห่งความสุข เพราะดังนี้คนจึงประมาทมัวเมากันนัก พระอานนท์กล่าวต่อไปว่า ดูก่อนผู้เป็นพงศ์พันธุ์แห่งอริยะ ข้าพเจ้าขอย้อนกล่าวถึงพุทธานุภาพอีกสักเล็กน้อย เพื่อบรรเทาความสงสัยของท่าน ท่านจะเห็นว่าอานุภาพของคนนั้นมักจะเป็นผลแห่งบารมีธรรม คือคุณความดีที่สั่งสมอบรมมา ก็พระศาสดาของเรานั้นเคยสละชีวิตเลือดเนื้อมามากหลาย จุดมุ่งหมายก็เพื่อพระโพธิญาณอันประเสริฐ พระพุทธานุภาพคือลาภสักการะที่หลั่งไหลนั้น เป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้นเอง พระองค์เคยสละชีพไม่เพียงแต่แก่มนุษย์เท่านั้น ทรงสละให้แก่สัตว์ผู้หิวโหยก็ทรงเคยกระทำ ครั้งหนึ่งพระองค์เป็นหัวหน้าดาบสบำเพ็ญตบะอยู่บนภูเขา เวลาเย็นวันหนึ่งพระองค์ประทับรับลมเย็นอยู่ณชะง่อนผา มองลงมาเบื้องล่างเห็นแม่เสือตัวหนึ่งเพิ่งคลอดลูกใหม่ ยังออกจับเนื้อกินไม่ได้ มันจึงหิวโหยสุดประมาณ กำลังงุ่นง่านจะกินเนื้อลูกของมัน ดาบสเห็นดังนั้นจึงให้ดาบสผู้บริวาร รีบไปเที่ยวแสวงหาสัตว์ที่ตายแล้วมา เพื่อโยนให้แม่เสือตัวนั้นกิน แต่เมื่อเห็นแม่เสืองุ่นง่านมากขึ้นทุกที ดาบสบริวารคงหาเนื้อมาไม่ทันเป็นแน่ เนื้อสัตว์ที่ตายเองในป่าใช่หาได้ง่าย พระดาบสโพธิสัตว์จึงตัดสินใจช่วยชีวิตลูกเสือไว้ โดยการกระโดดจากเชิงผาลงตรงหน้าแม่เสือพอดี พระดาบสตายเป็นการสละชีพเพื่อช่วยเหลือสัตว์อื่น และข้อมุ่งหมายสูงสุดก็คือพระโพธิญาณ ดูก่อนภรดา ณ กรุงสาวัตถีอีกเหมือนกันที่แสดงถึงพุทธจริยาอันประเสริฐอีกหลายเรื่อง แต่ข้าพเจ้าขอนำมาเล่าสู่ท่านเพียงเรื่องเดียวก่อน คือเรื่องที่เกี่ยวกับนางจินจมานวิกา เรื่องเป็นดังนี้ เมื่อพระพุทธศาสนารุ่งโรจน์โชตนาการ ปานประหนึ่งพระอาทิตย์ทอแสงขับรัศมีแห่งหิ่งห้อย คือพาหิระลัทธิอื่นๆ ให้ด้อยลงนั้น พวกเดรัจฉีนิครนทั้งหลายต่างก็เสื่อมจากลาภสักการะและความนับถืออย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลย นักบวชเหล่านั้นจึงเที่ยวประกาศตามทางสามแพร่งสี่แพร่งและตามถนนอันเป็นที่สัญจรต่างๆว่า ท่านผู้มีนัยตาทั้งหลาย พระสมณะโคดมเป็นพระพุทธเจ้าอย่างไร เราทั้งหลายก็เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ให้ทานทำบุญแก่พระสมณะโคดมมีผลมากอย่างไร ให้แก่พวกเราก็มีผลมากอย่างนั้น ท่านทั้งหลายจงให้พวกเราเถิด เมื่อนักบวชเหล่านั้นเที่ยวประกาศอยู่อย่างนี้ ก็หาสามารถชักจูงคนให้เลื่อมใสตามต้องการไม่ ซ้ำร้ายคนที่ไม่เลื่อมใสอยู่แล้วก็ถึงกับเกลียดชังเอาเลยทีเดียว เป็นอันว่าวิธีนี้ของพวกเดรัจฉีไม่ได้ผล พวกนั้นประชุมกันปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี ขณะนั้นมีนักบวชความคิดเฉียบแหลมคนหนึ่งกล่าวขึ้นว่า สหายทั้งหลาย อุบายนั้นมีมากหลาย เมื่อไม่ได้ด้วยวิธีหนึ่ง ก็ควรใช้วิธีอื่นต่อไป เป็นคนไม่ควรจนปัญญา ธรรมดามีอยู่ว่าเมื่อประตูหนึ่งปิดลง อาจจะมีประตูอื่นพอที่จะเปิดได้ ลองลองผลักดูก่อนเถิด คือข้าพเจ้าระลึกถึงสานุศิษย์คนหนึ่งของพวกเรา เธอเป็นสตรีที่งามมากประดุจเทพอัปสร ถ้าได้อาศัยนางช่วยเหลือแผนการของพวกเราคงสำเร็จ หรือท่านทั้งหลายมีความเห็นอย่างไร พูดจบนักบวชทุกคนเห็นด้วย พอดีในขณะที่เข้าประชุมลับกันอยู่นั้น นางจินจมานวิกาก็เข้ามาเพื่อเยี่ยมเยียนตามปกติ อย่างที่เคยมา นักบวชเหล่านั้นทำเป็นไม่สนใจเธอและไม่ไต่ถามอะไรอะไร นางรู้สึกประหลาดใจจึงกล่าวขึ้นว่า พระคุณเจ้า เมื่อข้าพเจ้ามาหาครั้งก่อนๆ พระคุณเจ้าเคยแสดงอาการยินดีและต้อนรับอย่างเต็มใจ แต่คราวนี้เหตุใดพระคุณเจ้าจึงเมินเฉย เหมือนข้าพเจ้าเป็นคนแปลกหน้าและพึงรังเกียจ โปรดแจ้งข้อผิดของข้าพเจ้าให้ทราบด้วยเถิด ถ้าข้าพเจ้ารู้ความผิดของตัวแล้วจักทำคืนเสีย น้องหญิง นักบวชคนหนึ่งกล่าวขึ้น เธอมัวไปเพลินเสียที่ใดจึงไม่ทราบความทุกข์ของพวกเรา พวกเราถูกพระสมณะโคดมเบียดเบียนอยู่ ทำให้ด้อยทั้งลาภสักการะและเกียรติคุณ เธอไม่เจ็บร้อนแทนเราบ้างเลยหรือ ข้าแต่พระคุณเจ้า โบราณกล่าวไว้ว่าเมื่อยามเดือดร้อนย่อมได้เห็นใจมิตรและบริวาร บัดนี้พระคุณเจ้าทั้งหลายเดือดร้อนอยู่ ข้าพเจ้าเป็นทั้งมิตรและบริวารไฉนจะเฉยอยู่ได้ แต่ข้าพเจ้าเป็นผู้หญิงจะทำอย่างไรเล่า จึงจะช่วยแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพระคุณเจ้าทั้งหลายได้ จงบอกมาเถิด ข้าพเจ้ายินดีปฏิบัติ เพื่อความสุข ความปลอดโปร่งของพระคุณเจ้า เดียรถีเหล่านั้นพอใจคำของนางปริพาชิกายิ่งนัก คนหนึ่งกล่าวขึ้นว่า ดูก่อนน้องหญิง พวกเราจะไม่ลืมความดีของน้องหญิงในครั้งนี้เลย ถ้างานใหญ่ครั้งนี้สำเร็จ เธอย่อมมีความชอบอย่างสูง อันหนึ่ง เธอบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงจะช่วยพวกเราได้อย่างไร น้องหญิง ก็เธอทราบไม่ใช่หรือว่าอะไรเล่าจะเป็นความเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงสำหรับนักพรตยิ่งไปกว่าการคลุกคลีเกี่ยวข้องด้วยสตรีเพศ เหมือนหนอนเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับเนื้อ จินจะมานวิกาเอ๋ย เธอจงอาศัยความเป็นหญิงของเธอนั่นแหละ ทำลายเกียรติยศอันรุ่งเรืองยิ่งของพระสมณะโคดมให้ทลายลง นางจินจมานวิกากล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าอย่างนั้นไว้เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าเอง คงจะสำเร็จสมประสงค์ แล้วนางก็ลากลับไป หลังจากนั้น 2-3 วัน ชาวนครสาวัตถีผู้เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า และไปฟังพระธรรมเทศนาทุกๆเย็น เมื่อกลับออกจากวัดเชตวันจะเห็นนางจินจมานวิกาปริพาชิกา เดินสวนทางเข้าไปในอาราม เมื่อมีผู้ถามนางว่าจะไปไหน ก็ตอบเพียงว่าธุระอะไรของพวกท่านที่จะต้องรู้ และแล้วก็เดินเข้าไปในวัดเชตวัน ตอนเช้าเมื่อมหาชนเข้าสู่วัดเชตวัน ถวายยาคูและภัตตาหาร แก่พระผู้มีพระภาคและพระสงฆ์ เธอจะเดินสวนออกมาจากวัดอีก เมื่อถูกถามว่านางมาจากไหน นางจะตอบอย่างเดียวกันว่าธุระอะไรของท่านที่จะต้องรู้ว่าเรามาจากไหนและนอนที่ไหน นางทำอย่างนี้ประมาณ2 เดือนและทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ครานี้เองด้วยอาการดังว่าจะปลงใจทำบุญเพราะเหลือเอือมเสียที เมื่อมีผู้หนึ่งในมหาชนทักถามขึ้นในอีกหนนั้น นางจึงกล่าวว่า
ท่านทั้งหลายไปเฝ้าพระศาสดาทั้งเช้าและเย็น เคารพบูชาพระองค์อย่างสูง แม้พระราชาแห่งแคว้นโกศลผู้ทรงศักดิ์ก็เทิดทูนพระองค์อย่างหาที่เสมอเหมือนไม่ได้ แต่ทั้งท่านทั้งหลายและทั้งพระราชาก็หาทราบไม่ว่าคนอันเป็นที่รักอย่างยิ่งของพระมหาสมณโคดมนั้นคือใคร นางพูดทิ้งไว้แค่นั้นแล้วก็ยิ้มอย่างเยาะโลก ก็ใครเล่าที่เป็นที่รักอย่างยิ่งของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ท่านรู้หรือ ประชาชนซักถามสืบไปอีก ทำไมเราจะไม่รู้ พระสมณโคดมอภิรมย์ชมชื่นด้วยผู้ใดทุกคืน ผู้นั้นแหละเป็นที่รักอย่างยิ่งของพระองค์ ท่านเอ๋ย ธรรมดาบุรุษที่จะว่างเว้นจากสตรีเพศสำหรับเชยชมนั้น จะทนอยู่ได้ไฉน อุปมาเหมือนกาสรหรือจะว่างเว้นจากปลัก คนที่รักกันย่อมไม่ว่างเว้นจากการเชยชม หรือเสมือนพญาหงส์ย่อมอภิรมย์ต่อสระโบกขรณี ดาบสดาบสินีย่อมไม่ว่างเว้นจากการเข้าฌานเป็นการกีฬา ดูก่อนท่านผู้มืดบอดทั้งหลาย ก็พระสมณะโคดมนั้นออกจากพระราชวังอันโออา เคยแวดล้อมด้วยสตรีที่คอยแต่จะบำรุงบำเรอด้วยกามรส และบัดนี้พระองค์ได้ว่างเว้นจากสิ่งเช่นนั้นมาเป็นเวลานาน เมื่อได้มาพบสตรีที่มีรูปทรงสครานตาและลำเพาพัก พระองค์น่ะหรือจะทนได้ พระองค์ย่อมจะถือโอกาสเชยชมให้สมกับที่ว่างเว้นมานาน เหมือนมัจฉาชาติ ซึ่งกระวนกระวายเพราะขาดน้ำในฤดูแล้ง เมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้องมาจากทิศตะวันตก ก็ย่อมจะไหวตัว และเมื่อพระพิรุณหลั่งลงมาหาใหญ่หามรุ่งหามค่ำ ทำให้น้ำเจิ่งนองทุกบึงบาง มัจฉาชาติเหล่านั้นจะพึงชื่นชม ถึงแก่โลดคะนองสักเพียงใด ดูก่อนท่านผู้มืดบอด ข้อนี้ฉันใดพระมหาสมณโคดมก็ฉันนั้น ก็ท่านหรือเป็นที่รักอย่างยิ่งของพระมหาสมณโคดม ประชาชนยังถามอยู่ ข้าพเจ้าบอกท่านไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าพระสมณโคดมอภิรมย์ชื่นชมกับผู้ใดทุกคืน ผู้นั้นย่อมเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ ก็ข้าพเจ้านี่แหละเป็นผู้ที่พระองค์รับสั่งหาและอภิรมย์ด้วย อย่าให้ข้าพเจ้าต้องแจงอยู่อีกเลย ท่านตรองเอาเองเถิดว่าเรื่องควรจะเป็นอย่างไร ว่าแล้วนางก็เดินไป เพื่อให้น้ำคำดุจยาพิษที่วางไว้ออกฤทธิ์ของมันไปตามลำพัง ไม่รอคำซักถามของประชาชนอีก และก็เป็นเช่นนั้น คำพูดของนางก่อความสงสัยให้เกิดขึ้นในดวงจิตของพุทธบริษัทอย่างสุดที่จะห้ามได้ ประกอบกับมีข้อประจักษ์อยู่ทั่วกันให้น่าเชื่อ คือเมื่อประมาณ2 เดือนก่อนนี้ นางได้เดินเข้าเดินออกอยู่ในวัดเชตวันทั้งเช้าและเย็น พวกเดรัจฉีทั้งหลายเห็นได้ที่เช่นนั้นแล้วก็ช่วยกันกระพือข่าวให้ลุกลามเหมือนไฟ ซึ่งมีเชื้อดีและได้แรงลม แต่เหตุการณ์ในวัดเชตวันยังคงสงบเงียบ ภิกษุทั้งหลายยังคงบำเพ็ญสมณธรรมและสาธยายพระพุทธพจน์ตามปกติ มีบางครั้งที่ภิกษุบางรูปแสดงความจำนงจะแก้ข่าวนี้ แต่พระพุทธองค์ทรงห้ามเสีย สาวกผู้เชื่อมั่นในอนาคตังสยานแห่งศาสดาตน จึงคงได้ยินข่าวลือนี้ด้วยดวงใจสงบ ดูก่อนภรดา ข้าพเจ้าเองก็เดือดร้อนกระวนกระวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่น้อย แต่ก็ระงับลงได้ด้วยพระพุทธพจน์ที่ตรัสปลอบว่า อานนท์อย่าเดือดร้อนไปเลย ผู้ที่จับคูถปามณฑลพระจันทร์ย่อมจะประสบความเดือดร้อนเองด้วยเหตุสองอย่าง คือมือของเขาย่อมสกปรกเปรอะเปื้อนและติดกลิ่นเหม็นประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่งเขาจะโทมนัสมากขึ้น เมื่อคูถที่เขาปาขึ้นไปนั้นไม่สามารถทำให้มณฑลพระจันทร์แปดเปื้อนมัวหมองได้ แต่กลับตกลงมาให้ศีรษะและอวัยวะต่างๆของผู้ปาสกปรกเปรอะเปื้อนเสียเอง ข้อนี้ฉันใด ผู้ใดพยายามใส่ความตถาคตก็ฉันนั้น ดูก่อนพระดา ในกรณีนั้นพระบรมศาสดาเป็นเหมือนนายตำรวจใหญ่ผู้ฉลาดในการจับผู้ร้าย เมื่อเห็นและรู้ลาดเลาว่าผู้ร้ายจะเข้าปล้นบ้านก็หาได้จับในทันทีไม่ คาดคะเนกำลังของผู้ร้ายแล้วก็เตรียมกำลังตำรวจไว้จับให้ได้คาหนังคาเขา ให้ผู้ร้ายไม่มีทางดิ้นรนหรือแก้ตัวประการใดเลย อีก4 เดือนต่อมานางจินจมานวิกาได้นำเอาผ้าเก่าๆทบเป็นหลายชั้นใส่ไว้หน้าท้อง แล้วค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แสดงอาการว่ามีท้องแก่ขึ้นตามลำดับ พอย่างเข้าเดือนที่8ที่9นางใช้ไม้คางโคทุบตามหลังมือหลังเท้าให้บวมขึ้น เพื่อให้สมกับอาการของผู้ที่ครรภ์แก่เต็มที่จวนจะคลอด เรื่องนี้เกรียวกราวที่สุดในเมืองสาวัตถีในปีนั้น ยกเว้นพระอริยสาวกเสียแล้ว มหาชนนอกนี้เชื่อสนิทว่านางตั้งครรภ์กับพระศาสดา แต่พระพุทธองค์ก็ยังคงเฉยอยู่ บังเอิญอริยสาวกมีอยู่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้พุทธบริษัทในวัดเชตวันยังคงคับคั่ง ทุกหนทุกแห่งโจษจันกันเกรียวกราวถึงเรื่องนี้ตามทางสามแพร่งสี่แพร่ง ในที่สาธารณสถาน และสันถาคารที่ประชุมต่างๆมีการถกเถียงและแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้มนุษย์ทั้งหลายได้แยกออกเป็นสองพวก พวกที่เชื่อว่าเป็นได้จริงก็ถอยศรัทธาในพระศาสดา พวกที่ไม่เชื่อก็ช่วยกันแก้แทนให้พระพุทธองค์ วันหนึ่งข้าพเจ้ารู้สึกกลุ้มใจกระวนกระวายเพราะเรื่องนี้ขึ้นมาอีก หากจะกราบทูลพระศาสดาพระองค์ก็คงจะนิ่งเฉยอย่างเคย ข้าพเจ้าจึงเดินออกจากเชตวนารามมุ่งไปทางทิศทักษิณ ณ ที่นั้นเป็นดงไม้สีเสียดอันร่มรื่น ข้าพเจ้าต้องการอยู่ที่สงบเพื่อระงับใจที่ฟุ้งซ่านอันเนื่องด้วยความห่วงใยพระศาสดาผู้เป็นที่เคารพรักยิ่งของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระศาสดาไม่ได้ทำกรรมอันน่าบัดสีนั้น แต่จะห้ามปากคนไม่ให้พูดได้อย่างไร ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ใกล้ชิดอย่างยิ่งของพระองค์ และบางครั้งเมื่อข้าพเจ้าออกบิณฑบาตในเวลาเช้าจะมีพราหมณ์หนุ่มบางคนและนักบวชพาหิระลัทธิเยาะเย้ยถากถางจะให้เจ็บอาย แต่ข้าพเจ้าก็พยายามอดกลั้นไม่แสดงอาการโกรธเคืองตามพระดำรัสของพระศาสดา ท่านเอ๋ยคนในโลกนี้ส่วนใหญ่พอใจแต่ในความวิบัติล่มจมของผู้อื่น ถือเป็นอาหารปากอันโอชะเพื่อจะได้ไว้เคี้ยวเล่นในวงสมาคมเวลาว่าง แม้เขาจะไม่ต้องการภาวะเช่นนั้นถ้าเกิดกับตัวเขาเอง ในขณะที่ข้าพเจ้ารำพึงอยู่นั้นมีเด็กหนุ่มตระกูลพราหมณ์สองคนเดินเข้ามาโดยไม่ทันเห็นข้าพเจ้าและแล้วก็นั่งพักณใต้ต้นไม้อีกต้นหนึ่งโดยหันหลังให้ข้าพเจ้า วาเสถะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น อากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกินมาพักในป่าสีเสียดนี่ค่อยสบายขึ้นหน่อยถ้ารัตติยามาด้วยคงจะรื่นรมขึ้นอีกมากทีเดียว นามนั้นเขาคงหมายถึงคนรักของเขา คนกำลังมีคนรักใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งเปรยขึ้นเห็นอะไรไปที่ไหนก็คิดถึงแต่คนรักหายใจเข้าหายใจออกเป็นคนรักไปหมดก็ฉันยังหนุ่มแน่นมีกำลังสมบูรณ์และมีคู่น่ารักอย่างรัตติยาจะไม่ให้ฉันใฝ่ฝันและพร่ำเพ้ออย่างไร อย่าว่าแต่เราๆเลยแม้แต่พระสมณะโคดมบรมศาสดาก็ยังมีนางจินจมานวิกาไว้เชยชม ความจริงมันไม่น่าเป็นได้นะภารัตวาชะแต่มันก็เป็นไปแล้ว ข้าพเจ้าสะดุ้งขึ้นทั้งตัวอนิจจาไม่ว่าจะหลบหลีกไปมุมใด ข้าพเจ้าเป็นได้ยินแต่ข่าวอันไม่น่าชื่นใจนี้ทั้งสิ้นแคว้นโกศลมหารัฐและแคว้นใกล้เคียงเวลานั้นอบอวลไปด้วยควันไฟคือข่าวลือเรื่องพระศาสดาและนางจินจมานวิกาข้าพเจ้าอึดอัดเป็นที่สุดอยากจะลุกขึ้นไปชี้แจงให้เด็กทั้งสองนั้นเข้าใจอย่างถูกต้องว่ากรรมอันน่าบัดสีนั้นพระศาสดาไม่ได้ทำ ก็พอดีได้ยินเสียงเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ว่าเศรษฐะจะเชื่อหรือว่าพระสมณะโคดมจะทรงกระทำอย่างนั้นจริง พยานหลักฐานออกแน่นหนาชัดเจนอย่างนั้นเธอยังไม่เชื่ออีกหรือภารัตวาชะ ผู้หญิงเขาเป็นฝ่ายเสียหายและบอกออกมาเองดังๆตรงๆว่าพ่อของเด็กในท้องคือใคร เหตุการณ์ที่เป็นมาตลอดระยะเวลา 6-7 เดือนก่อนนี้ก็พอเป็นเครื่องพิสูจน์ได้นางจินจมานวิกาเดินเข้าออกอยู่ในวัดเชตวันไม่เท่าไรก็ตั้งท้องใครๆก็เห็น แต่ฉันยังไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ใส่ร้ายกันได้ผู้หญิงเป็นเครื่องมืออย่างดีที่สุดของผู้ใจบาปที่จะใช้เป็นเครื่องทำลายเกียรติยศของใครต่อใคร ภารัตวาชะสหายรักเรื่องถ้าไม่มีพยานหลักฐานฉันไม่เชื่อเหมือนกันแต่นี่ท้องของนางจินจมานวิกาเป็นพยานปากเอกที่จะไม่ยอมให้ใครเถียงได้เลยว่าพระสมณะโคดมไม่ได้ทำกรรมอันน่าบัดสีนั้น แต่ฉันจะยังไม่เชื่อ ภารัตวาชะพูดอย่างหนักแน่นจนกว่านางจินจมานวิกาจะคลอดพยานปากเอกจริงๆคือเด็กที่จะคลอดออกมา หาใช่นางจินจมานวิกาไม่ดอกและแม้เด็กคลอดแล้วถ้าไม่มีเข้าหน้าแห่งพระตถาคตเจ้าเลย ฉันก็ยังไม่เชื่อสนิทฉันเคยเห็นแม่ปริพาชิกาคนนี้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ตามวัดของพวกเดรัจฉีนิครนบ่อยไปนางอาจจะตั้งครรภ์กับใครสักคนหนึ่งก็ได้ในจำพวกเดรัจฉีนิครนเหล่านั้นและพวกนั้นก็เป็นศัตรูของพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย ทั้งๆที่พระองค์ไม่เคยเป็นศัตรูกับใครเธอเคยได้ยินไม่ใช่หรือพวกนั้นเที่ยวประกาศเปล่าๆเพื่อให้มหาชนเลื่อมใสตน แต่ก็หาสำเร็จไม่พอพวกนั้นหยุดประกาศไม่เท่าไรเรื่องของนางจินจมานวิกาก็โผล่ขึ้นมาเพื่อนรักอย่าเชื่ออะไรง่ายเกินไป คอยดูกันไปให้ถึงที่สุดคนในโลกนี้ชอบใส่ร้ายกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ประโยชน์ขัดกัน ฉันไม่ใช่คนเชื่อง่ายเธอก็คงรู้ฉันมั่นใจว่าคนเชื่อง่ายเป็นคนงมงายแต่คนที่ไม่ยอมเชื่ออะไรเสียเลยก็เป็นคนงมงายเหมือนกัน และดูเหมือนจะงมงายกว่าคนเชื่อง่ายเสียอีก ฉันไม่ได้ว่าอะไร ภารัตวาชะพูดตัดบท เป็นแต่ฉันบอกว่าให้คอยดูกันไปจนถึงที่สุดเท่านั้น และแล้วเด็กหนุ่มทั้งสองก็ละดงไม้สีเสียดไว้เบื้องหลังปล่อยให้ข้าพเจ้าจมอยู่ด้วยจินตนาการที่สับสนสุดจะพรรณนา กลับมาติดตามรับฟังพระอานนท์พุทธอนุชาของท่านอาจารย์วศิน อินทสระตอนต่อไปจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ